อีฟตาคะ
ตามมาแล้ว
ตาจะซื้อข้าวกับตา
ตามสวัสดีครับ
นะ
จะซื้อข้าวกับตาสักสามกระสอบ
ได้
ตาขายกระสอบเท่าไหร่คะ
ยังไม่รู้
โอเค
เอา
ราคาข้าวมันไม่แพง
โอเค งั้นงั้นตาคะรบกวนตาเอามาให้
ครับ ขอบคุณนะครับเพชรครับขอบคุณนะครับ
ต้องต้องสีกันมั้งเนี่ย
ฮะ
ต้องไปสีกันมั้ง
ตั้งสีตั้งสี
ไม่เดี๋ยวตาสี
เดี๋ยวตาสีให้
อ๋อโอเค
แปลกหูแปลกตาเหลือเกิน
เพราะว่าที่บ้านตามีโรงสีไง
อืม
มีที่มีโต๊ะมาให้นั่งเล่นด้วย
พอดีเราได้อุดหนุนตา
โอ้ตา ตาไม่หม่องไม่หม่องสีขาวน้ำบ่ครับ
ฮะ
ไม่หม่องสีขาวพร้อม
สีข้าวด้วย
บ้านตามีโรงสีเด้
เออ บ้านตามีโรงสี
อ๋อ
พี่เพชรน้องยืมวันนี้หน่อยนะ
สีขาวพร้อม
โอ้ยันเป็ดตาก
เมื่อวานก็สี
เพื่อนเหรอ
เป็ดตากตากเขามาบ่ครับบางงานนี่
เมื่อวาน
อ่าใช่ของยุนติงของน้อง
เออไปตากเขามาเมื่อยบัดนี้เมื่อยก็
ตากเขาเพิ่งแล้ว
ของน้องไม่ยืมนะ
เมื่อยก็มาขออ่ามากินน้ำมากินน้ำ
เอาเป็นน้ำเมอยเหรอตาย
อืม
มาเฮตามาดื่มน้ำค่ะ
ไปตากเขาผู้เดียว
สู้
ผู้เดียว
โอ้
มันบ่มีพายุมื้อนี้นะแต่ก็บ่อยู่
อืม
รู้ไหมว่าตาไปไปเทข้าวคนเดียวอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยไหม
แข็งแรงมากอ่ะ
แข็งแรง
ก็ไม่ถือว่าแข็งแรงนะเพราะยังไงเราก็เราก็รู้ตัวเราอยู่เสมอว่าคือเราคนแก่
อืม
อืม แต่หนูว่านะตาถ้าเราทำอ่ะ
ก็
เราก็จะแบบดี
ใช่
ออกกำลังกาย
กว่าเราอยู่เฉยๆ
เหลือ
ใช่
เราได้ออก
เหลืออย่าง
อ๋อ
กำลังกาย
เดียวที่ยังไม่แก่
คะ
เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่แก่
อีหยัง
ใจครับ
เอ้
นี่
ย
เออ
แต่เศร้าแท้เนาะ
เออ เหลือเหลือใจยังไม่แก่นะครับ
ใจ
อืม
สู้หรือเปล่า
อืม
เอา
ตา
ป่าเขาลำนาวไพร
อืม
โอ้โห
ตา
ป่าเขาลำนาวไพรนู่น
ไหน
มีน้ำตกด้วย
เป็นปะ
เออ
โอ้ตื่นตาตื่นใจ
ตาหนูจะไปวัดชุดนี้ผิดปะ
อ๋อ อ๋อ
พี่นัท
อยากแต่งตัวใหม่สิถ้าไปวัด
น้องไม่ได้ไปด้วยเด้อ
เออ ไปใส่
อ่ะแต่ว่าแต่ว่า
โทรศัพท์พัง
ชุดนี้ก็ได้อยู่แต่ไม่
ฮะ
โทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปพัง
อืม เอ้า
เหรอ อืม
คือพังอ่ะพี่ มัน
น้องต้องไปโรบินสัน
ค่อยไปด้วย
น่ะ
อืม
ค่อยไปลง
อืม ไปไหนหนูขอไปด้วย
เออ
ไม่ร่ำไม่รวยขอให้
ค่อยไปบอ
ไปสิไปด้วยไป
สวยไว้ก่อน
ไปวัดก่อนแป๊บ
ได้
ใช่ไหม
นึง
อืม
ฮะ
แล้วพาไปโรบินสันเนี่ยต้องแบบพูดแหละสองทุ่มเหมือนมาฮอดบ้าน
ตาคะมีมีข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ก็ข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเหนียว
โอเค งั้นเอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวสาม
เอาข้าวสวย
ข้าวสวยเราต้องไปซื้อที่แมคโครพี่
มันยังไม่แห้งเลย
ใช่ มันยังไม่แห้ง
นะ
แต่แต่ข้าวที่แห้งแล้วก็มีอยู่ที่เอ่ออยู่ที่
เลย
ที่เราอ่ะ
ที่เออที่เราที่สางมันมี
เอาค่ะตา เอามาสักสองกระสอบก่อน
พี่เอาเอา
ข้าว
อืม
ฮะ
อืม
เหนียวเนาะ
ไม่ไม่มีที่เก็บ
กระสอบเดียวก็พอมั้ง
โอ้โห
กินเป็นปีเลยนะสองกระสอบอะ่ะ
สี
อืม
สองสองกระสอบก็กินนานหมดนะ
เออ
เอาเอา
เออ
งั้นเอาเอากระสอบเดียวก่อน
มาก่อนนะเอาสับเดียวก่อนเนาะ
เอาแล้วแล้วมีที่นึ่งไหม
มีจ้ะตา
มีจ้าตา
เออมีก็เดี๋ยวนะแต่ไม้นะแต่สีให้นะ
แล้วแต่
จ้า
เออ
ไปใส่แล้วแนวเนี่ย
นะแต่ไปเรืองนกทา พายายไปทำบุญออกพรรษา
อ๋อ
อ๋อโอ้
อ๋อ
ยายเป็น
ไกลอยู่เลย
อืม
คนเลิงนกทาเด้อสิบอกให้
ยายเป็นคนเรืองนกทาเออ
แม่นบ่ล่ะ
เป็นสาวยโสธร
ใช่
แล้วโทรศัพท์เจ้าเป็นอย่างอีก
ใช่เป็นสาวยโสด้วยเป็นสาวยโสด้วย
เดี๋ยวน้องให้ดูอาการก่อน
อืม
ไอ้เครื่องที่ตกน้ำบอก
ใช่แล้ว
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลย
อืม
ตา
เออ
กินข้าวกับหนูก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไป
คิดถึงสมควรอย่างสุดซึ้ง
เนี่ย
เออ
คิดถึงพี่ปะพี่บ้างหรือเปล่าเธอ
อืม
เอ้
เออ
ย บอสแล้วตาทำไมไม่ไปกับยายล่ะ
เอาถ้าตาไปแล้วใครจะดูแลครอบครัว
เออ ใครจะดูแลหลานเนาะ
อืม
ใช่หนึ่งหลานสองวัวควายสามข้าวสี่คนที่เกี่ยวข้าวก็ยังไม่เสร็จ
อืม อืม
ก็
อืม
ตา ตานี่เป็นตานี่เป็นผู้เสียสละเหมือนพี่เพชรเลย
ช่างเขาทำบ้าน ใช่ ก็ก็ต้องเสียสละสิ
เราต้องมีงานที่รับผิดชอบเนาะตา
อืม
ใช่
เนาะ
ใช่
เรามันคนจน
ฮะ
มันคนจน
เออ
มันคนจน
โอ้ยบ่จนแล้วเด้อเงินเดือน YouTube ได้มากกว่าหลานอีกเด้อบ่จนแล้วเด้อ
ใช่ จะ โอ
เงินเดือนพีพีด้วย
้ย ไม่ดู
พีพีด้วย พีพีได้ได้หลักอะไรล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สักบาทเดียวเลยนะ
ฮะ
ไม่มีใครเหลียวแลตาเลย
โอ้ยบ่เชื่อดอก
ไม่เชื่อยังไง ไม่เชื่อ
บ่เชื่อดอก
ตาพูดความจริงตาไม่เคยโกหกนะแต่ชอบตาชอบอะไร
อืม
ตาคิดเล่นไปหน่อย
อืม
ตลกไปหน่อยขำขันไปหน่อยขำขำหน่อย
อืม อืม
ชีวิตเราไม่ต้องเครียดอะไม่ต้องเครียด
ใช่แล้วชีวิตมันต้องเครียดครับ
แล้วแล้วสรุปเจ้าจะไปทางสายเจ้าเนี่ยเมงเลย
อืม
น้องจะไปโรบินสันไปซ่อมโทรศัพท์ เพราะว่า
เบียร์ เราจะไปทางสายกัน
หือ
เราก็ไปวัดภูไปวัดภูผากล่องปล่องก่อนนะ
น้องอยากไปวัดด้วยอ่ะ แต่น้องก็ต้องไปซ่อมโทรศัพท์เพราะน้องก็ไม่มีอุปกรณ์ทำมาหากิน
อื
อืม
ม
เดี๋ยวค่อย ค่อยไปทีเดียวได้ปะ
ถ้าถ้าหากขาดตัวนี้แล้วไปไม่ได้เนาะ
ไปวัด อืม
ถูกค่ะ
อืมใช่
ไปวัดแป๊บ
เพิ่งพังมา
เลย
นึงได้ปะ
ขนาดตา
ไม่แป๊บแหละถ้าไปวัดอ่ะ
ตา
ท่านผู้เชี่ยวชาญ เจ้าจะรีบไปบอกห้างยังไม่เปิด
โอ้ อยู่อยู่โรบินสันมี
อ๋อเออใช่
เออสิบโมงครึ่ง
อุปกรณ์หนึ่ง
ฮะสิบโมงนู่น
อันหนึ่งอะไรไหม
ฮะ
อยู่โรบินสัน
ก็กว่าจะไปถึง
โอเค งั้นไปวัดก่อนแล้วเรา
โอ้ย ตาจะไปหาซื้อที่ไหนเนาะ
หุยวันนี้วันออกพรรษา งั้นเราไปวัดก่อน
ใช่ แม่น
แล้วค่อยไปโรบินสัน
แม่น
โอเค
เบียร์เจ้าจะไปโรบินสันค่อยปะ
อืม
ไปอยู่บ่วะ
ไปอยู่บ่ นะ
ดูก่อนดูก่อน ไปไหม
น้องบอกไปอยู่บ่ไปปะ
เดี๋ยวแต่เพิ่น
แล้วแต่เพื่อนอืมโอ้ย
อืม
ตาเห็น
หรือจะอยู่กับคนนู้น
อืมอ่ะ
อะไรเห็น
ตาเห็นอะไร
เห็นอะไรเนาะที่บ้านบ้านบดินทร์บ้านอะไรนะเขาเขาเขาสร้างบ้านสร้างบ้านในหุบเขาว่า
อืม
แล้วแล้วเขามีหนวด มีหนวดยาวๆสีขาวๆนะ
บ้านหนูเนี่ยบอก
อืม
ไม่ใช่ ตาเห็นในคลิป
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนอินเดียอะไรกันอะไร
อาจารย์
แล้ว
อาจารย์อันนั่นไงอาจารย์อะไรอ่ะ
แล้ว
ที่เป็นอารมณ์ศิลป์อ่ะ ที่แกแกกินแต่ผัก
เออ
แกกินแต่ชีว
เดี๋ยวตา
อืม
เดี๋ยวตาก็จะเข้าไปจำศีลตาก็จะหามาเป็นฤาษี
เอ้
อืม
ยอยาอยาอยาเรา เราบ่ได้อย่างเขาหรอกตา เราบ่ได้อย่างเขา
อืม
แต่เสียอย่างเดียวนะ
อืม
เสียอย่างเดียวเสียอะไร
อืม
เวลาเรา
ตา อดคิดถึงยายสมควรได้บ่แม่ไปสาย
ได้ได้
โอเคยายหวัดดี
เขาไปแค่วันเดียวไปเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าว
น้าเอาน้ำให้ยายขวดหนึ่งเดี๋ยวเอาน้ำไปก่อน เอาน้ำไปกิน เอาหนมไปกิน เอาเบียร์กายศาสตร์ให้แกถุงนึงตากายศาสตร์แซ่บบ่
ตายังไม่ได้กินเลย เอาให้เขาเมื่อคืนแล้วก็ตาก็ก็ง่วงแล้วง่วงแล้วตาก็ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วตาก็
แม่เบื่อ
กายศาสตร์อยู่ไหนอ่ะ
นอน
ไม่ไงไม่ไง
คือไม่เห็นลูกชายบ่าวนกไปไหน
เออเบาน้องไปขายเนี่ย หนูจะถามหาตั้งแต่เมื่อคืนนู่นข้างหลังแม่
นี่นี่ไงนี่ไง
โอ
มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้ย
ไม่ไกลไกล
ไปไหนแม่
เออเพิ่งถามหาปั๊บมาหลด
มาปั๊บ
แม่ไปวัดนู่น
อืม
ตาน่ะจะไปบวชได้ยังไง ตาก็คิดถึงยาย ตาก็พูดไปงั้นแหละห่างกันชั่วโมงหนึ่งตาก็คิดฮอดแล้ว
อืม
เราจะมาทำกับข้าวให้เขาตัดหญ้าสวนยางสวน
อืม
อืม
หวาย
อ๋อ
สวนหวาย
หวานหวาย
กินข้าวแล้วบ่
กินอิ่มแล้ว
ทำไม่บอกเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วบ่เกี่ยวแล้วบ่
อืม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เกี่ยว
อืม
เจ้าเดชะ
อืม
อืม
ยังไม่แล้ว
ไม่เลย
จะเกี่ยวอยู่บ่วันนี้น่ะ
เออ
ไหน
อันรถใครเลย
รถบรรทุก
มา เอาอย่างหน่อย
ค่อยรถไปตัวสูง เอา
มา
เอาอะไร
นี่
เอาอวตารนี่อวตารนี่
นี่ หนูนามีอะไรให้แม่ด้วย
ฮะ
หนูนามีอะไรให้แม่
อวตาร
นี่นามีอะไรให้แม่ โอ้โห
พูด
แต่งชุดสวยครู
อะไร
แมนอยู่แมนอยู่เพราะว่า
ติ๋ ว
มันมีเดินงานนะมันมีเดินตะ
แม่อันนี้เป็นผ้าพันคอ
จะมอบให้
จะมอบให้แม่
แม่เบานก
ใช่ เป็นผ้าพันคอ
โอ้เสียดายไม่ได้
อ
แพงเด้อืแม่เด้อแพงเด้อ
ม
เหนื่อยเหนื่อยถ่ายรูปคลิปมันเต็ม
เอาให้แม่ทำไมหนูนา
แม่เอาไว้แม่
หน้าหนาว
เวลาหนาวไง นุ่มมาก
มาจากไหนปั๊บแป๊บ
โอ้มาจากไหนนี่นู่น
มาจากวัด
โอ้โ
นู่น
เพิ่นมาจาก
ห
อันนั้นครูติ๋วแฟนบ่าวเบียร์
บอก
โอ้โห
ค่ะดีค่ะ แฟนบ่าวเบียร์
เป็นแบบนี้
ลูกสาวอีกคนหนึ่งแม่
จ้ะ
ลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ลูกชายอีกคนหนึ่งลูกสาวอีกคนหนึ่ง
มีลูกชายมีลูกสาวคุณ
เอาแม่ อ่ะก็
ขอบคุณค่ะ
วันนี้กินข้าวด้วยกันเด้อกับข้าวเราก็เสร็จแล้ว
อิ่มแล้ว
แม่กินข้าวหรือยัง
นี่เลยกับข้าวของเราวันนี้ นี่
ว้าว
แม่ฝากพี่นกไว้ในกระเป๋าก็ได้เดี๋ยวแม่
นี่กับข้าว
นะฮะ
จะไปยาม
เรานะคะวันนี้
นี่ครับนี่เลย
ไปส่งแม่แล้วก็
คุณนาง
อ๋อจะไปส่ง
ข้าวอ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะอีกสักครู่
จ้า
เอ่อเขาบอกว่าแตะข้อมูลอะไรมันเต็มเลย
นะ นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับ
อุ้ยแม่จ๋า อ๋อข้อมูล